ซื้อไร่ละแสนเลยนี่
เข้ามือ
เฮ้อ ลงได้เหรอกลัวมันลงไม่ได้แล้วมันยุบอ่ะ
ได้ไม่แข็ง
ไม่แข็งหรอกนุ่ม
ไหนตรงนี้นะ โอ้ยอย่าอย่าเสี่ยงเลย
มันลงได้อยู่แต่มันที่ขึ้นยากมันเชิงชัน
อย่าเสี่ยงเลยอย่าเสี่ยงเลย
ไหนไหนตรงไหนฟังตรงนี้นะ
รอมาติด
ครับสวัสดีครับ วันนี้พามาดูทีมงานสูบสานะครับเนี่ย
ทีมงานเอกเอก
ทีมงานอาจารย์เอกนะครับ
<laughs> ออกกล้องหน่อยวะ
<laughs> เจ้า เอ่อตรงนี้ซื้อเขาเก้าพันห้านะครับบ่อตรงนี้เป็นบ่อใหญ่นะครับบ่อน้อยสูบไปแล้ว บ่อน้อยสูบไปแล้ว
สองบ่อสองบ่อเก้าพันห้าบอกงี้ บ่อใหญ่ก็บ่อน้อย
ครับสองบ่อเนี่ยเก้าพันห้านะครับ
บ่อใหญ่ก็บ่อน้อย
นี่ก็ตั้งสูบได้จัก ราวๆชั่วโมงหนึ่งอะเนาะ ชั่วโมงหนึ่งแหละครับเนี่ยแต่ว่าเป็นบ่อใหญ่นะครับประมาณสองงานเลยเนี่ยสองงาน
เกือบสอง
เขาลง
กว่าเนี่ยลึกด้วย ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ
ไอ้ที่เขาลงให้แกเอาหมอมาไว้ส้มฝัง
ไก่มันทำก็ ไก่มันทำไก่ยักสี่ตัวไม่ไก่
เดี๋ยว
โอเคนะ
อืม
ลองปะ ช่วยมันตอนผม
ทำกันเองเนี่ยที่เอาไว้พัด